สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงกับป้าพาตะลอนนะครับ EP นี้ก็อยู่ใน part ของบ้านหลังน้อยค่อยๆสร้างนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเทปูนพื้นบ้านเสร็จแล้ว งานต่อไปเราก็จะเป็นงานโครงสร้างด้านบนหลังคานะครับ ใน EP นี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตราคาเหล็กกันครับ ว่ารอบนี้เราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับ ไปครับทุกคน ตอนนี้รถเหล็กก็มาส่งแล้วครับนี่ครับ ซึ่งก็เป็นร้านเหล็กใกล้ๆบ้านนะครับ ร้านเดิมนะครับ เราสั่งเหล็กรอบนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นโครงหลังคาด้านบนแล้วก็อาเซรัดหัวเสานะครับ ก็จะมีพวกเหล็กกล่อง4นิ้วนะครับ เหล็กกล่อง3นิ้วนะครับ แล้วก็เราสั่งเหล็กกล่อง2นิ้วมาทำลูกกรงด้วยนะครับ เป็นเหล็กกล่อง2นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ แล้วก็เหล็กกล่อง1นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาเหล็กแต่ละตัวครับว่า ราคาเหล็กตอนนี้จะ เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เป็นช่วงเดือนสิงหาคม 2567 ครับทุกคน เหล็กทุกตัวนะครับเราสั่งมารอบนี้ความหนา 1.5 มิลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง 4 นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นอาเซรัดคอเสานะครับ ซึ่งก็ เหล็กกล่อง 4 นิ้วนี่ก็ราคาเส้นละ 500 บาทนะครับ เราสั่งมา 12 เส้นนะครับ เป็นเงิน 6,000 บาทครับ ต่อไปก็เป็นเหล็กกล่อง 3 นิ้วคูณ 1.5 นิ้วนะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นจันทันนะครับ ตัวนี้ก็ เส้นละ 380 บาทครับ เราสั่งมาทั้งหมด 45 เส้นครับ เป็นเงิน 17,100 บาทครับสำหรับ เหล็กกล่อง 3 นิ้วคูณ 1.5 นิ้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหล็กกล่อง 2 นิ้วคูณ2นิ้วครับ ตัวนี้เราจะเอามาทำเป็นเสาลูกกรงนะครับ ก็จะเส้นละ 340 บาทนะครับ เราสั่งมา 9 เส้นนะครับ น่าจะพอครับ เป็นเงิน 3,060 บาทครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่อง 2 นิ้ว คูณ 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้เราจะเอามาทำแปรนะครับ ตัวนี้เยอะนะครับ ราคาเส้นละ 250 บาทครับ เราสั่งมาทั้งหมด 50 เส้นครับ เป็นเงิน 12,500 บาทนะครับ เดี๋ยวนี่ก็เป็นเหล็กกล่อง 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วนะครับ ตัวนี้เอามาทำลูกกรงนะครับ เส้นละ 170 บาทนะครับ เราสั่งมา 12 เส้นนะครับ รวมเป็นเงิน 2,040 บาทครับ นะครับสำหรับเหล็กรอบนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ เราก็เลยพอดีร้านนั้นมีพวกสมาร์ทบอร์ด พวกแผ่น ไม้เทียมนะครับ เราก็เลยสั่งมาด้วยนะครับ เราเลยสั่งมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับว่า ราคาสมาร์ทบอร์ดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ แถมไปเลยครับทุกคน เราสั่งมา3ตัวครับ ครับตัวแรกนะครับเป็นสมาร์ทบอร์ด หนา 20 มิลนะครับ กว้าง1เมตร20นะครับ ยาว2เมตร40นะครับ ตัวนี้เราจะเอามาทำพื้นชั้น2นะครับ เราสั่งมา6แผ่นนะครับ น่าจะพอนะครับ ราคาแผ่นละ880 บาทครับตอนนี้ เราสั่งมา6แผ่นก็ 5,280 บาทครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สมาร์ทบอร์ด8มิลนะครับ เราจะมาทำแบบเทพื้นปูนห้องน้ำนะครับ ตัวนี้ครับ ราคาแผ่นละ340 บาทครับ เราสั่งมา3แผ่นนะครับ รวมเป็นเงิน 1,020 บาทนะครับ ตัวนี้8มิลครับ340 บาทครับต่อ1แผ่น แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้พื้นไม้เทียมครับของดูลาวันนะครับ หนา1นิ้วนะครับ หน้ากว้าง8นิ้ว ยาว3เมตรครับ ราคาแผ่นละ390 บาทนะครับ เราสั่งมาทั้งหมด30แผ่นนะครับ ก็เป็นเงิน 11,700 บาทนะครับ ซึ่งพื้นไม้เทียมนี้เราจะมาปู ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ ไปปูระเบียงชั้นบนนะครับ ระเบียงชั้น2ที่ยื่นออกมาหน้าห้องนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ครับทุกคน รวมๆแล้วครับรอบนี้เราสั่งเหล็กและสมาร์ทบอร์ดนะครับไม้เทียมนะครับ รวมเป็นเงินอีก 58,700 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปรายจ่ายทั้งหมดของรอบนี้กันครับ ครับทุกคนราคาเหล็กและวัสดุต่างๆนะครับ แต่ละท้องที่นะครับ ราคาอาจจะต่างกันนะครับ นี่เป็นราคาที่ร้านค้าเหล็กในละแวกแถวๆกาญจนบุรีบ้านผมนะครับ ซึ่งเป็นราคาในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางในการประเมินราคาเหล็กได้บ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ